ฮะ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 
ปวดหัว
โอ้โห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 
ส่งไปให้พ่อ พ่อก๊อฟดู
ฮะฮะฮะโอ้โหมีสะดุดด้วย เอานนท์ดูดินนท์เอา
ใช้มือใช้อะไรด้วยนะ
เอานี่มีอะไร ตำแตง
เช่นเคยครับ ตามมาครับตามมา วันนี้ไม่กินอะไรมากนะครับ
มีอะไร
ถามแม่แล้วว่าแม่ทำอะไรผมกุ้งแช่น้ำปลา
กุ้งนี่ซุปแป้งทอดหรือเปล่าแม่บอก
นี่อะไร ยำแหนม
ยำแหนม
แม่กุ้งซุปแป้งทอดเหรอคือทำอะไร น้ำซีฟู้ดไหม
กุ้งไม่รู้จะทำอะไร
ตำดีกว่ามั้งตำแบบเหมือนกุ้งสดเนี่ยว่าน่าจะใส่กุ้งมาด้วยนะใส่น้ำแตง
ฮะ
แน่นอนลวกกุ้งลวก
อร่อย
กุ้งลวกแล้วก็น้ำจิ้มซีฟู้ด
ฮะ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  อ่ะ เต้นเร็วโอ้โห เอาเหนื่อยแล้วไม่มีแรง
เหนื่อย ออฟเหนื่อยแล้วค่ะ
โอ้โหท่าอะไรเนี่ยเอาเอา
ท่าเฮิร์บค่ะ
ท่าเฮิร์บเหรอ เอาท่าเฮิร์บนี่ท่าเฮิร์บครับ โอ้โหโอ้โหโอ้โหมีแววมีแวว <laughs> ท่าเฮิร์บ อ่ะทักทาย เอฟ ซี หน่อย กดไลค์กดแชร์กดติดตามครับผม <laughs> เอาเมาเมาเมาเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ให้พี่อุ้มออกอุ้มไม่ได้โดนกัดอยู่
เดี๋ยวค่อยออกมาลูก
อ่าเดี๋ยวค่อยออก